ล่อง กูเลยอย่างชอบเลย ไอ้เหี้ยกัดอัตรายิงหัวไม่โคตรเยอะไอ้สัตว์เด้ย ไอ้เหี้ยจัดเลยอัตรายิงหัวไปดูดิ
โปรเนียนครับ คนโปรเนียนครับ
พ่อมึงอะเล่นมา
เว้ย แน่จริงคุณเก็บสี่โชว์หน่อยได้ไหมครับ
เล่นที่ทหารไปหมื่นกว่าคนอะ ป่าโจก็ยังไม่เข้า
ไม่ ได้ไหมครับ
เล่นป่าโจก็ยังไม่เข้าอะไอ้เหี้ยไม่โคตร
ถ้าคุณเก็บสี่แสดงว่าคุณไม่ได้ใช้โปรครับ
คือไม่โปรก็ไม่โปรก็เรื่องของคุณครับ โอ้
หมอครับ
ปล่อยให้เขาเจ็บหมดดิปล่อยให้เขาเจ็บหมดดิเหี้ยมันจะคมขนาดนั้นอะ
หมอครับมีคนลุมครับ
คุณหมอครับมีคนล้มครับหมอ
คุณหมอครับมีคนซักผมครับ
ขอ ขอลงนั่งน้อย
ครับ อุ้ยเอาเรื่องนา โอ้
อ่ะเจ็บหมดครับเล่นอยู่เฉยๆให้
เฮ้ย เอาสองนา เฮ้ย ผมว่า นะครับ อุ้ยหัวจับตัว
ไอ้เหี้ย
เอาเรา
อ่ะเจ็บหมดแล้ว
Double kill.
ไอ้สัตว์ยิงหัวทุกตัวเลย
เฮ้ยเฮ้ยคุณใช่โป
มึงโปมึงโปมึงโปลองโปเลยกูเอ้ย ในคอมปะหน้าคอมปะในคอมหรือในโทรศัพท์
คุณมาหนึ่งครับคุณเล่นในคอมไหมครับ
ว่าในคอมว่ะ ในคอมใช่ไหม ซองไฟ ในคอมกูว่าแบบ
ถ้าในคอมคุณก็เล่นโหด
เล่นมัน
เป็นนักแข่งเธอบอกเลย
กูไปแข่งโปรลีกเลยเนี่ยชนะชัวร์
อ้าวอ้าวอ้าวไอ้500อ่ะ
อือฮึ เอ้ยกูโดน แล้วใครว่ากูชื่อไอ้สัตว์ไม่ช่วยกู
หมอครับมีคนเจ็บครับ คุณหมอครับคุณหมอครับมีคนเจ็บครับ อ้าวอุ้ยเกือบตายนะ
ไอสัตว์ กูว่า อัน
สรุปใช้ในคอมหรือมือถือ
เออคอมมาคอมยังไงก็คอม
ถ้าคอมคุณก็เล่นโหดครับ
ยังไงก็คอม เพราะในโทรศัพท์มันไม่ค่อยลื่นขนาดนี้หรอก โทรศัพท์บางคนมันก็ลื่นแต่นี่แม่ง
ในคอม
ดีอ่ะไม่ได้คอมแน่
ในคอมเล่นคิวนะ
ว่า เล่นในคอมก็ได้กูขอโทรศัพท์เครื่องใหม่แล้วกูจะ
ครับอะไรอ่ะ ทำไมคุณเล่นโหดนะครับ
โหดมัน เครื่องใหม่กูก็โหดเหมือนกันนะไม่ใช่กากไก่
ที่ผมเห็นคุณไป หัวโยกครับหัวโยกครับ
โอ้โป
อ้าวลองลอง อ้าวลอง
เอาโปโปโปยิงหัวหรอโปโป อ่ะล่องไอ้เหี้ยหัวแตก
อ้าวหมดตี
ดิวับว้าว้าไปดินเขาดิว้าไปกินเขาดิ ล่องโปไอ้เหี้ย นี่มันกินแล้วครับ
ครับ ไอ้วอม่วงน่ะไม่ธรรมดานะ เรื่องหน้าไอ้วอสีม่วงน่ะ
ไอ้เหี้ยล่องกูว่าล่องไอ้สัส
เอาหัวเม็ดน่ะ โอ้โอ้ ไม่ เล่นยิงหัวผมอยู่มา โอ้ หัวสามตัวไม่ใช่ละ